ครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็พามาทัวร์ชมสายส่งน้ำ พี อี ของยี่ห้อ Toretto ของเรานะครับ ครับอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัว พี อี จะเป็นตัวสายส่งน้ำสีขาวเคลือบ พี อี สีดำนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเนื้อข้างในนะครับ ที่เคลือบ พี อี ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสายส่งน้ำ พี อี นะครับสีขาวเคลือบ พี อี สีดำนะครับ พี อี ก็จะเป็นตัวพลาสติกสีใสข้างในนะครับ ช่วยให้ทำให้น้ำไม่ไหลซึมออกมาได้นะครับ ซึ่งไอซึ่งตัวสายส่งน้ำ พี อี นะครับ สีดำของเราก็มีตั้งแต่ มีขนาดตั้งแต่ หนึ่ง นิ้ว หนึ่งจุดห้า นิ้ว สอง นิ้ว สองจุดห้า นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว แล้วก็ สิบสอง นิ้วให้เลือกเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถขายแบบม้วนเต็ม หนึ่งร้อย เมตรก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบตัดแบ่งขาย ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรจนถึง หนึ่งร้อย เมตร ก็สามารถตัดแบ่งขายให้ได้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับก็จะเป็นตัวสายส่งน้ำ พี อี ที่เป็นเคลือบ พี อี สายส่งน้ำที่เคลือบ พี อี สีขาวนะครับ เรานะครับเป็นตัวผิวข้างนอกสีขาวนะครับ แล้วก็เคลือบ พี อี สีขาวใสนะครับ มันจะออกเป็นสีใสๆเงาๆนะครับ ก็จะช่วยทำให้น้ำไม่รั่วซึมเหมือนกับตัวสักครู่ที่เป็นสีดำนะครับ ซึ่งสำหรับตัวสีขาวนะครับ เราก็มีขนาด ขนาดให้เลือกเท่ากับตัวสีดำเลยนะครับ ถ้าเกิดสนใจจะเป็นตัวสายส่งน้ำ พี อี สายส่งน้ำที่เคลือบ พี อี สีดำหรือสายส่งน้ำที่เคลือบ พี อี สีขาวใสนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้เลย